สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับต้นลิ้นมังกรนะคะ และวิธีการที่ เลี้ยงต้นลิ้นมังกรนะคะ ไม่ให้กลายพันธุ์ โดยปกติลิ้นมังกร เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายแบบนะคะ ทั้งใบชำแล้วก็แยกหน่อ ชำก็มีชำหลายวิธีนะคะ ชำด้วยทราย ชำด้วยน้ำ จริงๆแล้วต้นมังต้นลิ้นมังกรถ้าเราไม่อยากให้กลายพันธุ์ก็คือวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการแยกหน่อ แยกหน่อจากต้นแม่จะทำให้ต้นลิ้นมังกรสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ไม่กลายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเรานำใบของเขาไป ไม่ว่าจะชำน้ำหรือชำดินนะคะ โอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นสีอื่นค่อนข้างจะ มีมาก บางสายพันธุ์ก็กลายพันธุ์ในในสิ่งที่สวยงามนะคะ บางสายพันธุ์ก็กลายพันธุ์ ออกมาขี้เหร่ ฉะนั้นถ้าเราอยากได้พันธุ์เดิมก็คือการแยกหน่อ โดยปกติแล้วหน่อของต้นลิ้นมังกรก็ก็จะคล้ายๆกับหน่อข่านะคะ คือยื่นออกจากต้นแม่ อย่างสายพันธุ์นี้นะคะก็เป็นขอบทอง แต่ก็เป็นเป็น หน่อยื่นออกมาจากต้นแม่นะคะ ฉะนั้นเวลาการตัดปลูก เราก็ตัดช่วงที่หน่อยื่นออกมา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ต้นลิ้นมังกรที่เหมือนต้นแม่ แต่การแยกหน่อก็คือ จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เมื่อต้นแม่ของเขาแข็งแรงหน่อก็จะออก อย่างต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อต้นแม่โตเต็มที่หน่อของเขาก็จะออก และหน่อออกมากออกน้อยอยู่ที่การบำรุงดูแลนะคะ การเลี้ยงต้นลิ้นมังกรของเราก็ใช้ปุ๋ย ขี้งัวนะคะ ขี้งัวขี้ไก่ ในการบำรุงและดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนนะคะ ก็จะทำให้หน่อของเขาเกิดได้ดีมาก และหน่อใหม่ก็อวบอ้วนนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับการเลี้ยงต้นลิ้นมังกรค่ะ